มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นุ้ยเชิญยิ้มเผยคลิปผ่านทาง IG ฝากข้อความสะเทือนโซเชียลค่ะ เรียกว่าเป็นอีกคลิปที่สร้างกระแสฮือฮานะคะ สนั่นไปทางโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเลยค่ะ เมื่อนุ้ยเชิญยิ้มตลกชื่อดังออกมาโพสต์ คลิปวิดีโอผ่านทาง IG ของนุ้ยนะคะ หลังได้สูญเสียน้าค่อมแล้วก็โรเบิร์ตสายควันไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที เขาบอกว่าใครหลับเวลานี้จนถึงช่วงเวลาตีสาม ความฝันจะเป็นจริง ผมอยากฝันว่าอยากให้ลุงไปแทนน้าค่อม ให้ลุงไปแทนพี่เบิร์ดครับ ฝันดีครับ คลิปดังกล่าวนะคะ หลังจากแชร์ออกไปแล้วนั้น มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือภาพในคลิปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ